สำหรับคลิปนี้บอกใช้ไอทีก็จะมาแนะนำวิธีการลบสถานะบน Facebook สถานะหมายถึงอะไร ก็ดังที่ปรากฏในแถบหน้าจอเนาะที่เราตั้งค่าไปก่อนหน้านั้นเช่นของผมก็จะขึ้นตรงที่สัญลักษณ์รูปหัวใจ ก็จะขึ้นคำว่ามีแฟนแล้ว บางเครื่องของเพื่อนๆก็จะตั้งคำว่าแต่งงานแล้วโสดอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถลบได้ครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ โอเคตัวอย่างนี้ผมก็จะออกจาก Facebook ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เราแตะเข้าไปที่ Facebook เหมือนเดิม แตะไปที่ 3 ขีดด้านบน เราแตะไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ สถานะที่ผมแสดงให้เห็นในเบื้องต้นตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเรา ซึ่งเราจะมาลบหรือว่าแก้ไขสถานะตรงนี้ครับ ก็ให้เราแตะไปที่แก้ไขรายละเอียดสถานะเลื่อนลงข้างล่าง มาที่หัวข้อรายละเอียด แล้วให้เราแตะไปที่แก้ไขเลื่อนลงข้างล่าง มาที่สถานะความสัมพันธ์ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ มีแฟนแล้ว แตะไปที่รูปดินสอ โอเค เขาก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ แตะไปที่ลบออกได้เลยครับเขาก็จะถามเราว่าลบสถานะความสัมพันธ์ออกหรือไม่ถ้าเรายืนยันว่าจะลบออกก็แตะลบออก หรือว่าแตะยืนยันลบออกได้เลยครับ จากนั้นก็ให้เราแตะบันทึกได้เลยครับ เข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นหัวข้อสถานะความสัมพันธ์ของเราตรงที่มีแฟนแล้วหรือว่าสถานะที่แสดงขึ้นมาเบื้องต้นตรงนี้ก็ไม่โชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้เราแตะไปที่บันทึก จากนั้นก็ให้เราแบ็กกลับมาได้เลยครับ ถ้าเครื่องของใครยังโชว์ขึ้นมาแบบนี้ก็แนะนำให้เราลูดจอลงมาครับ ก็จะเห็นว่าสถานะความสัมพันธ์ของเราถูกยกเลิกออกไปแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆที่ทางบอกใช้ไอทีนำมาฝากกันถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้ช่องบอกใช้ไอทีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ